จะบอกรักใครก็อายฟ้าดิน ความหวังพังสิ้น ทางรักมืดมน เกิดมา ร่างกายเท่านั้นเป็นคน แต่หัวใจปีปน โดนรักขยี้แหลกลาน จะเอ่ยรักใครให้เอื้อมระอา เมื่อไรคุณค่าจนมีต้องการ ตราบจนสิ้นคนมันรักยืนนาน ต้องทุกข์ทรมาน อารานหรือดี ชีวิตต้องสิ้นความหมาย วิงวอนไหว ฟ้าดินก็ไม่ปราณี เจ็บปวดรวดร้าวชีวี ดวงฤดีมีแต่ชอกช้ำเรื่อยมา ไม่อยากรักใครให้อายฟ้าดิน กลัวเขาจะสิ้น ความรักเมตตา สู้กลืนเก็บความชอกช้ำอุรา ไม่รักใครดีกว่าเดี๋ยวเขาจะอายฟ้าดิน ชีวิตต้องสิ้นความหมาย วิงวอนไหว ฟ้าดินก็ไม่ปราณี เจ็บปวดรวดร้าวชีวี ดวงฤดีมีแต่ชอกช้ำเรื่อยมา ไม่อยากรักใครให้อายฟ้าดิน กลัวเขาจะสิ้น ความรักเมตตา สู้กลืนเก็บความชอกช้ำรา ไม่รักใครดีกว่าเดี๋ยวเขาจะอาย ฟ้าดิน
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาช่วงที่สองของรายการวันวานผ่านเพลงนะคะกับอีกหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆที่เพิ่งจะจบไปนะคะอายฟ้าดินนะคะของวง Power Band นั่นเองนะคะแนะนำมาจากคุณกุ้งนะคะจากจังหวัดสิงห์บุรีขอบพระคุณด้วยนะคะที่ช่วยแนะนำผลงานเพลงเพราะๆมายังรายการของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็การติดตามรายการของเรานะคะสำหรับคุณกุ้งเอ่อไม่ใช่คุณกุ้งจงสิทธิ์ชื่อเหมือนกันเลยคุณกุ้งจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะขอบพระคุณด้วยแล้วกันค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับข้อมูลกันเลยดีกว่านะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะวันนี้การ์ตูนมีรูปภาพมาบอกคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าเนื้อหารายการเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่รับทราบนะคะการ์ตูนก็เลยนำภาพมาประกอบนะคะวิธีการหลับให้สบายเนี่ยเราจะต้องทานอะไรกันดีนะคะมาดูกันเลยดีกว่านะคะการทานอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญนะคะต่อการนอนหลับมากๆเลยอย่างแรกที่อยากจะให้คุณผู้ชมแนะนำให้แนะนำให้คุณผู้ชมรับประทานนะคะนั่นคือสารอาหารนะคะเรียกว่าแคลเซียมนะคะหรือว่าแมกนีเซียมนะคะทั้งสองอย่างนี้นะคะมีส่วนจำเป็นมากๆเลยต่อการนอนหลับของคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ามันจะช่วยผ่อนคลายนะคะกล้ามเนื้อของคุณผู้ชมค่ะเวลานอนหลับเนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องของการเกร็งนะคะมือเท้าเกร็งนะคะแล้วก็เป็นตะคริวได้ง่ายๆถ้าเกิดคุณผู้ชมรับประทานนะคะแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมเป็นประจำเนี่ยจะช่วยได้นะคะแล้วแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยจะอยู่ในอะไรกันบ้างนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นในรูปภาพเลยนะคะก็อยู่ในเนื้อปลาอันดับแรกเลยนะคะนอกจากนี้ก็มีนะคะถั่วนะคะเมล็ดธัญพืชนะคะรวมทั้งพืชผักใบสีเขียวด้วยนั่นเองค่ะหารับประทานได้ง่ายๆมากเลยนะคะต่อไปแร่ธาตุและสารอาหารประเภทที่สองที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรับประทานนั่นก็คือวิตามินค่ะแล้วจะวิตามินอะไรดีนะคะนั่นคือวิตามิน B นะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B หนึ่ง B สอง B สาม นะคะจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้คุณผู้ชมหลับได้ดีแล้วก็หลับลึกนะคะและที่สำคัญเขาบอกว่าการรับประทานรับประทานวิตามิน B นะคะจะช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์ของคุณผู้ชมให้เป็นปกติค่ะแล้ววิตามิน B ล่ะจะอยู่ในพวกอาหารประเภทอะไรบ้างนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะอยู่ในเต้าหู้ถั่วนะคะเนื้อปลาเนื้อไก่นะคะไข่ไก่นะคะรวมทั้งหน่อไม้นะคะบรอกโคลีคะน้าแล้วก็เห็ดนั่นเองค่ะหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมจดไม่ทันยังไงเนี่ยดูตามรูปภาพที่การ์ตูนนำมาฝากคุณผู้ชมเลยก็ได้นะคะเลือกสรรเอาว่าการรับประทานอาหารที่จะได้รับวิตามิน B เนี่ยเราจะรับประทานจาก อาหารประเภทอะไรกันบ้างนะคะต่อไปแร่ธาตุและสารอาหารประเภทที่สามที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมรับประทานนะคะนั่นก็คือทริปโตฟานนะคะสารอาหารนี้หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่แต่สารอาหารทริปโตฟานนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสารอาหารที่อยู่ในรูปแบบของฮอร์โมนของเราที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะหลับได้ลึกแล้วก็หลับได้ดีนั่นเองค่ะสำหรับสารอาหารทริปโตฟานนะคะจะรับประทานจากอะไรล่ะเราถึงจะได้สารอาหารนี้นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะก็อยู่ในกล้วยค่ะไข่นะคะลูกพรุนนะคะรวมทั้งสาหร่ายแล้วก็นมนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นอาหารประเภทที่การ์ตูนแนะนำให้คุณผู้ชมในรูปภาพก็ได้นะคะลองไปคัดสรรดูค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเป็นแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารนั่นคือกลูโคสนะคะหรือว่าน้ำตาลนั่นเองจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ชมเนี่ยมีผลเกี่ยวกับการนอนหลับแล้วก็นอนไม่หลับดังนั้นการรับประทานอาหารประเภทที่ให้น้ำตาลมากๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดนะคะคุณเนี่ยอาจจะหลับไม่สบายได้หลับไม่ลึกได้หลับไม่สนิทได้ดังนั้นควรที่จะรับประทานนะคะสารอาหารที่มี กลูโคสนะคะหรือว่าระดับน้ำตาลเนี่ยน้อยๆนะคะจะทำให้คุณผู้ชมหลับได้สบายนั่นเองค่ะก็เป็นข้อมูลดีๆนำเกี่ยวกับการทานอะไรดีถึงจะทำให้คุณผู้ชมนะคะหลับได้สบายนะคะลองไปใช้ดูแล้วกันนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เรื่องราวของการนอนหลับนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะรับทราบข้อมูลกันไปแล้วนะคะการ์ตูนยังมีอีกสองผลงานเพลงที่แนะนำมาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะกับผลงานเพลงแรกนั่นก็คือที่สุดของหัวใจขับร้องโดยคุณแจ้ดนุพลแก้วการนะคะแนะนำมาจากบ้านสวนรีสอร์ทจังหวัดนครพนมไว้วันหลังเนี่ยการ์ตูนจะไปเยี่ยมเยียนนะคะไม่บอกชื่อด้วยเป็นใครยังไงนะคะอย่าเอาไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยการ์ตูนจะไปเยี่ยมแน่นอนสำหรับบ้านสวนรีสอร์ทนะคะที่แนะนำของผลงานเพลงของแกนเอ็กมาการ์ตูนก็เลยจัดเพลงนี้ให้ฟังนะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะใช่โยของคุณติ๊กชิโร่นะคะแนะนำมาจากคุณเอื้องจากจังหวัดสระบุรีนะคะไม่รู้ว่าดีใจอะไรนักหนานะคะเดี๋ยวไปรับชมแล้วฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปของรายการค่ะ
หากข้ามคืนนี้หัวใจไม่แลก ยับเยินสะก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เคืองกันเรื่องไร รักกันด้วยเหตุใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไป ใหญ่ถึงไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าพรุ่งนี้ ดวงใจยังโกรธฉันโทษใครได้ เป็นคำของใจ พบเธอโดนรักใสทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไป จึงช้ำใจ อดทนไว้ก่อนนะใจข้าเอ๋ยข้าอ่อน จงแข็งแกร่ง แล้วทนต่อให้ถึงพรุ่งนี้ พบเธอแล้วถามเธออ้อนวอนให้เธอเห็นใจ แต่ถ้าพรุ่งนี้ดวงใจยังโกรธฉันโทษใครได้ เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนพรากสายทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไปจึงช้ำใจ
คนเราเมื่อถึงคราวดีใจ ใครๆก็ร้องก้องดังๆถ้ารวมกันทุกชาติต่างๆเนี่ย คงยังกับฟ้าร้องยินดี ตะโกนกันเสียงดังสนั่น เฮรวมกันประกาศศักดิ์ศรี รวมคนมาร้องปนดนตรี เอาเลยเอาเลยมาเฮด้วยกันเอ้าใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เปิดจุกในหัวใจทันใด อารมณ์ก็ฟุ้งพุ่งกระจาย ละลายบนเสียงเพลงสนุกเนี่ย ปลุกใจให้คึกคักตามกัน นึกนึกก็ถึงวันมีชัยเฮ้ มีชัยอะไรก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย มีชัยในเกมที่เราบากบั่น เอาเลยเอาเลยมาเฮด้วยกันเอ้าใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จบไปแล้วค่ะสองผลงานเพลงนะคะที่สุดของหัวใจขับร้องโดยคุณแจ้ดนุพลแก้วการแนะนำมาจากบ้านสวนรีสอร์ทนะคะจากจังหวัดนครพนมนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการท่านใหม่ของเรานะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะชัยโยของคุณติ๊กชิโร่นะคะแนะนำมาจากคุณเอื้องจากจังหวัดสระบุรีนะคะสองผลงานการ์ตูนจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าแฟนรายการท่านอื่นคงจะถูกใจด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังพอมีเวลาเหลือนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรับฟังผลงานเพลงไหนที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถร่วมย้อนวันวานกับรายการของเราได้นะคะแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแฟนรายการของเราแนะนำผลงานเพลงมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับการติดตามรับชมนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเพลงไหนเพิ่มเติมเนี่ยสองหมายเลขเช่นเคยเลยนะคะศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่และศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หกนะคะเดี๋ยวเพลงที่คุณผู้ชมแนะนำเข้ามาเนี่ยการ์ตูนจะทยอยจัดให้ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นมีนะคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายนะคะของรายการวันวานผ่านเพลงยังมีผลงานเพลงเพราะๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ